สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับตีฟนะครับ วันนี้ผมก็จะมาคุยเรื่องการกรีด ยางนะครับ การกรีดยางผ่าแล้งนะครับ ว่า จะส่งผลดีหรือ ผลเสียอย่างไรนะครับ ก็ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ ก็ยางนี้ผมก็ ว่าจะเปิดกรีดนะครับ เพราะว่าใบมันเต็มหมดแล้วนะครับ แต่ยังใบยัง ยังเขียวอ่อนอยู่นะครับ ยังไม่เขียวเข้มนะครับ แต่ก็ ตอนนี้มันก็ให้ร่มเงา ได้แล้วนะครับ ไอ้ช่วงผลัดใบเนี่ย ช่วงผลัดใบ ใบหมดต้นเนี่ย ผมจะจะไม่ได้กรีดนะครับ เพราะว่ามันร้อนนะอากาศมันร้อนครับ ตอนนี้มัน ตอนนี้มันก็ มีใบเขียวอ่อนขึ้นมาแล้วนะครับ ผมก็ว่าจะเปิด ยางอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ผมจะมาพูดเรื่องการ กรีดยางเอผ่าแล้งนะครับ การกรีดยางผ่าแล้งนี่ก็คือ เราสามารถกรีดได้เลยนะครับ ก็ผมมี แต่ปกติผมก็ไม่ค่อยจะกรีดผ่าแล้งนะครับ ผมจะกรีด พักไว้สักสองเดือนนะครับ พักไว้สักเดือนสองเดือนนะครับ ผมก็จะเปิดกรีดใหม่ แต่ผมเห็นสวน สวนข้างๆนะครับ ที่เขากรีดผ่าแล้งนะครับ ก็ไม่เห็นจะมีผลกระทบอะไรนะครับ เออถ้าถ้าถ้าเป็นยางที่แก่แล้วนะครับ ก็แต่ ปริมาณน้ำยางนี่เขาจะไม่ ออกดีหรือไม่ออกเท่าเท่าตอนหน้าฝนหรือปลายฝนนะครับ น้ำยางเขาก็จะออก ในปริมาณที่ลดน้อยลงนะครับ การกรีดผ่าแล้งแต่ก็ยังโอเคนะครับ ก็ถือว่ายังได้นะครับ การกรีดผ่าแล้งนี่ก็คือ ให้เราสังเกตนะครับว่า เรากรีดต้นไหนที่เขายังออกให้นะเราก็กรีดต่อไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าพอเขาเริ่มจะเริ่มจะไม่ออกเนี่ยนะครับ เริ่มจะไม่ออกให้เรา พักเขาไว้ก่อนเลยนะครับ อย่าไปซ้ำเขานะครับ ไม่งั้นมันมีเสียตายนึ่งได้นะครับ เพราะว่า หน้าแล้งเนี่ยเขาไม่มี น้ำไปหล่อเลี้ยงนะครับ คือ หน้าแล้งนี่ก็คือเขาต้องการน้ำนะครับ ไปเลี้ยงลำต้นแล้วก็ไปเลี้ยงใบเขานะครับ ให้ เพราะว่าเขาต้องแบ่ง แบ่งไปหลาย แบ่งไปเลี้ยงใบเลี้ยงลำต้นนะครับ เพื่อ เพื่อที่จะให้ต้น ต้นยางเออพร้อมกรีดอีกทีนะครับ แต่เขาก็ยังแบ่งให้นะครับ แบ่งให้ ก็คือสรุปง่ายๆก็คือกรีดยางผ่าแล้งนะครับ ก็กรีดได้เลยนะครับ ไม่ต้อง เป็นห่วงว่ายางจะตาย นึ่งนะครับ แต่ถ้า มันเราก็ต้องสังเกตด้วยนะครับ ว่าต้นไหนที่เขาเริ่มจะไม่ออกเราก็พักเขาไว้นะครับ ก็ ก็ให้สังเกต ด้วยตานะครับ แต่ของผมก็ จะพักนะครับ พักไว้สักเดือนสองเดือนผมก็เปิดกรีดใหม่นะครับ แต่ สวนข้างๆของผมไอ้ สวนข้างๆผมที่เขากรีดผ่าแล้งเขาบอกว่าเขาก็บอกไม่มีผลกระทบอะไรนะครับ กรีดได้เลยนะครับ โดยเฉพาะ สวนยางที่ต้นแก่เลยนะครับ ต้นยางที่เปิดมานะอายุมากแล้วนะครับ ก็เปิดได้สบายๆครับ ต้นยางนี้ต้นยางที่แก่ส่วนมากจะไม่ค่อยมีผลกระทบอะไรนะครับ ครับ นี่ก็ใบก็เริ่มเป็นใบเขียวอ่อนนะครับ นี่ผมว่าจะเปิดนะครับ วันนี้ผมก็จะลงกรีดนะครับ เพราะว่า การที่เราอยู่เฉยๆเราก็ ไม่มีรายได้นะครับ ชาวสวนยางนะครับ อยู่เฉยๆก็ไม่มีรายได้เข้ามานะครับ มีแต่ จ่ายไปนะครับ ครับ คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ผมก็จะพูด มาพูดเรื่องยาเอกกรีดยางผ่าแล้งนะครับ ก็ไม่มีได้มีผลกระทบไม่มีอะไรนะครับ ครับ กรีดได้เลยครับ ไม่ต้องเป็นห่วงครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ